ใครตามหาอยู่ คันนี้ Mitsubishi Triton สองจุดห้า GLX Plus Double Cab สี่ ประตูแมนนวล เครื่องยนต์ดีเซลแท้ไม่เคยติดแก๊สครับ ตัวนี้ยกสูงจากโรงงาน แม็กหล่อๆเลยนะครับเพื่อนๆ ราคาเงินสดเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ย้ำนะครับ ต้องจองผ่านร้านอย่างเดียวนะฮะ จองเพียง สามพัน บาทถึงจะทันนะครับผม ไม่งั้นไม่ทันนะครับ นัดหมายวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ ใครเร็วมาก่อนได้ก่อนนะครับ รถจอดอยู่รามอินทรารถพร้อมใช้งานนะครับ ย้ำเป็นรถพร้อมใช้งานนะครับ ซื้อสดไม่บวกแวตบัตรประชาชนใบเดียวขับกลับบ้านเลยนะครับเพื่อนๆ สวยๆ เอกสารครบแบบนี้ เอาไปใช้งานครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ ไม่ต้องต่อรองแล้วครับ ไม่รู้จะลดยังไงอีก ราคาแบบนี้ไม่มีแล้วในตลาดนะครับ รีบเลยนะครับ วันนี้ราคาแบบนี้ต้องรีบเท่านั้น โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า